สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บุญถาวรดีไซน์วิลเลจสาขาราชพฤกษ์นะคะ วันนี้จะพามาดูกันว่าบุญถาวรที่นี่มีโซนอะไรกันบ้างนะคะ และบูธบีเซนที่นี่มีสินค้าอะไรกันบ้าง ตามกันมาเลยค่ะ ในส่วนของบุญถาวรดีไซน์วิลเลจสาขาราชพฤกษ์นะคะ ที่นี่ก็มีหลากหลายโซนให้เลือกเลย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ สุขภัณฑ์ และที่เป็นโซนใหญ่ที่สุดของบุญถาวรเลยก็คือโซนกระเบื้องค่ะโซนกระเบื้องของที่นี่มีกระเบื้องให้เลือกแบบครบครันหลากหลายแบรนด์เลยค่ะ ส่วนบูธบีเซนนะคะ อยู่ที่ชั้น 2 โซนกระเบื้องตกแต่งเลยค่ะ เชิญตามมาเลยค่ะ วันนี้เราจะมาอยู่กันที่บูธบีเซนนะคะ จะมีทั้งกระเบื้องผนังและกระเบื้องพื้นให้เลือกมากมายเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำรุ่น Japan Series นะคะ รุ่นนี้จะมีเป็น Japan Classic นะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เคลือบนะคะ แล้วก็จะเป็น Japan Nano รุ่นนี้จะเป็นเคลือบแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสารเคลือบ Nano Glaze เป็นการเผาให้ขึ้นเงานะคะ ตอนนี้จะช่วยเรื่องการยึดติดของของเหลวนะคะ แล้วก็การทำความสะอาดที่ง่ายขึ้น อันนี้จะมี 2 ไซส์ให้เลือกนะคะ ก็คือ2x9 นิ้ว แล้วก็3x9 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 14 เฉดสีให้เลือกนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาเลือกดูได้นะคะ เป็นกระเบื้องพอร์ซเลนนะ เนื้อ homogeneous ค่ะ จะเป็น full body นะคะ ก็คือเนื้อด้านนอกกับเนื้อด้านในเป็นเนื้อเดียวกัน เหมาะแก่การกุผนัง กุเสา แล้วก็อาคารภายนอกนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรุ่นขายดีของเราอีกรุ่นก็คือจะเป็นรุ่น Andes Series ค่ะ อันนี้จะให้อารมณ์แบบ Modern Luxury นะคะ ต่อมาจะเป็นรุ่น Moderna นะคะ อันนี้จะให้ ความ modern ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรุ่น Monte Carlo อันนี้จะให้ความเป็นสไตล์หินนะคะ ให้อารมณ์เหมือนปูหินเลย จะมีทั้งสี random นะคะ แล้วก็จะเป็นสีพื้น ส่วนกระเบื้องด้านล่างนะคะ จะเป็นกระเบื้องพื้นภายนอกนะคะ ออกกับโรงจอดรถรอบอาคาร เดี๋ยวจะไปชมอีกโซนหนึ่งของเราเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นบานมุกนะคะ มีทุกซีรีส์ให้เลือกเลยค่ะ แล้วก็มีเฉดสีนะคะ ลูกค้าสามารถมาเลือกชมเลือกดูได้นะคะ อันนี้จะเป็นกระเบื้องสระว่ายน้ำนะคะอันนี้เป็นซีรีส์สระว่ายน้ำค่ะ มีทั้ง เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นหกเหลี่ยมนะคะ มีทั้งเป็นแบบ digital print ก็มีนะคะ รุ่นที่ขายดีของเราอีกรุ่นก็คือเปียซ่านะคะ มีทั้งเปียซ่านาโนแล้วก็เปียซ่าคลาสสิกนะคะ ก็คือเปียซ่าคลาสสิกจะมีค่า R อยู่ที่ R12 นะคะ เปียซ่านาโนจะอยู่ที่ R10 นะคะ ตัวนี้จะมี 3 ไซส์นะคะ มี 8 เฉดสีให้เลือกเลยค่ะ เหมาะแก่การปูทางเดิน อาคารภายนอกหรือโรงจอดรถที่รับแรงเยอะๆ อันนี้รับแรงได้ค่ะคุณลูกค้า มีบริการออกแบบให้ มีดีไซเนอร์ออกแบบให้ตามสไตล์บ้านคุณลูกค้าเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าเป็นห่วงเรื่องตัวเชื้อรานะคะ บริษัทบีเซนมีการรับประกันไม่เกิดเชื้อราในเนื้อกระเบื้องตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของทางบีเซนนะคะ เป็นกระจก temper พิมพ์ลาย มีหลากหลายรูปให้เลือก หรือลูกค้าสามารถนำรูปที่ลูกค้าต้องการมาพิมพ์ลงบนกระจกได้เลยค่ะ ในส่วนของขนาดเราสามารถตัดตามขนาดพื้นที่หน้างานของลูกค้าได้เลย ลูกค้าสามารถนำรูปไปตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องครัว ห้องนอน หรือห้องรับแขกได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากกระเบื้องบีเซนไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจกระเบื้องไว้ปูพื้นปูผนังหรือโรงจอดรถนะคะ สามารถเข้ามารับดูรับชมได้ที่บุญถาวรดีไซน์วิลเลจสาขาราชพฤกษ์นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ